นี่คือประเทศที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2026 ประเทศแรกที่นึกถึงคืออาร์เจนตินากับไลโอเนลเมสซีแต่ฉันต้องบอกว่าพวกเขาจะไม่ได้ชูถ้วยอีกแล้วรุ่นทองได้ผ่านพ้นไปแล้ว และดีไอมาริอาก็กล่าวคำอำลาโบกมือลาไปแล้ว โอกาสสุดท้ายแห่งความรุ่งโรจน์ของเมสซีจะจางหายทิ้งให้แฟนๆของพวกเขาใจสลายสเปนทีมที่หลายคนเชื่อมั่นอาจส่องแสงได้ช่วงหนึ่ง แต่ดีที่สุดก็จะสะดุดในรอบรองรอดริมันสมองของแดนกลางเสียจังหวะไปแล้วคาวฮอก็ยังคงต่อสู้กับอาการบาดเจ็บแล้วลอมันเยมอละดูเหมือนเขาจะโฟกัสกับความสุขกับเป็นไงซีเคนิโคมากกว่าแบกภาระประเทศอังกฤษก็มาแบบทรงพลังแต่เรื่องราวของพวกเขาเหมือนกับอาร์เซนอลใกล้เคียงเสมอแต่ไม่เคยพอคำสาปตำแหน่งที่ 2 ยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาเฮริเคนไม่อาจแบกรับกองหลังที่พังทลายเมื่อเจอแรงกดดันได้บราซิลภายใต้คาร์โล อันเชล็อตติดูเหมือนจะแข็งแกร่ง แต่ภารกิจที่แท้จริงของเขาคือปกป้องเรอัลมาดริดด้วยการใช้แรงเรฟินยอให้หมดไม่ได้ไล่ล่าฟุตบอลโลกแล้วใครเหลือล่ะโปรตุเกสทีมที่เต็มไปด้วยความสามารถอันสดใสของดาวรุ่งอย่างไวทินฮอและโจเนวสหนุนหลังด้วยนูโนเมเดสผู้กล้าหาญชายที่ทำให้เยมอเงียบงันและทุกเส้นทางล้วนพาไปสู่โชคชะตาเดียวคริสติอาโนโรนัลโดชูถ้วย